สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับผมช่องวุฒิ ออนทัวร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางไกลนะครับ จากเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ มุ่งสู่จังหวัดตรังนะครับ ด้วยระยะทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ชมบรรยากาศการเดินทางนะครับ วันนี้เราจะวิ่งยาวกันนะครับ หนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็จะถึงเมืองตรังนะครับ ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็แวะไร่กำนันจุนนะครับ ตรงวังชมพูนะครับ เพื่อลูกค้าได้ซื้อของฝากกลับบ้านกันนะครับ วันนี้นะครับ เราจะเดินทางยาว มุ่งหน้าสู่จังหวัดตรังนะครับ ลูกค้ายังไม่มีของฝากกลับบ้านนะครับ ก็เลยแวะที่ไร่กำนันจุนนะครับ เพื่อจะซื้อปลาส้มและอะไรหลายๆอย่างนะครับ หมูยอก็มีนะครับที่นี่นะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ ของฝากจากเพชรบูรณ์นะครับ ไร่กำนันจุน ถึงอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ ก็แวะให้ลูกค้าได้ชิมไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ มาถึงที่แล้วก็ต้องไม่พลาดนะครับ วันนี้เราก็แวะกันที่ร้านตาแปะสองนะครับ อยู่ที่วิเชียรบุรีนะครับ ตอนนี้ถึงลพบุรีนะครับ ทางผ่านก็แวะ ให้ลูกค้านะครับ ได้ ชมทุ่งทานตะวันกันนะครับ ถ่ายภาพ เป็นที่ระลึกนะครับ นี่ก็คือไร่คุณปู่นะครับ ไร่ทานตะวันคุณปู่ แวะให้ลูกค้านะครับ ได้ถ่ายรูปกัน นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็เดินทางต่อนะครับ บุรีนะครับ แวะทานมื้อเที่ยงนะครับ ที่ปั๊มปตทนะครับ ปตทปั๊มร้อยนะครับ อ่า ปั๊มนี้เหมาะสำหรับรถใหญ่นะครับ รถใหญ่สามารถจอดได้สะดวกนะครับ ร้านอาหารก็มีเยอะนะครับ มีศูนย์อาหารนะครับ
แต่ในใจรู้ทุกเวลา ว่าแม่ ของตั้งตาจึงให้เวลากับแม่ก่อนใคร
แวะเติมพลังกันก่อนนะครับ เติมเต็มถังนะครับ วิ่งลงใต้เลยนะครับ เต็มถังจากนี้นะครับ ก็ ลากยาวถึงจังหวัดตรังได้เลยนะครับ แวะเข้าห้องน้ำกันอีกรอบนะครับ ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ
บัดดี้หนุ่ยอะ บัดดี้หนุ่ยก็คือน้องพ่อปั้นค่ะ
อย่าไปเราเริ่มอย่างหนุ่ยแล้ว
อีกอีกอย่างที่ประทับใจก็คือเกมบัดดี้นี่แหละเพราะปกตินี่เรามากับโรงพยาบาล
ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะครับ เราก็เดินทางถึงวังมะนาวนะครับ แวะ รับประทานอาหารเย็นกันนะครับ ที่ร้านอาหารครัวบ้านขวัญนะครับ โต๊ะนี้กินอะไรกันเอ่ย น้ำพริกปลาทูของอร่อยเลยครับ ทานข้าวเสร็จก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาสองทุ่มสิบห้านาทีนะครับ เราก็เดินทางถึงอำเภอเขาย้อยนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวจะแวะซื้อขนมหม้อแกงที่อำเภอท่ายางนะครับ แวะซื้อพวงมาลัยที่ท่ายางนะครับ เจ้าประจำนะครับ ยังหอยย้อยไหม กี่บาทกี่บาทไหน เอานะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ เราก็ถึงปราณบุรีนะครับ วันนี้รถจะเยอะๆหน่อยนะครับ นี้นะครับก็เป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับ เราก็ถึงร้านอาหารสุภาพชนนะครับ อยู่ที่ ปราณบุรีนะครับ แวะซื้อขนมหม้อแกงนะครับ ก่อนจะล่องใต้นะครับ มีรถเยอะนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ เราก็ถึงจังหวัดประจวบนะครับ นี้นะครับ ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ สี่สิบนาทีนะครับ เราก็ถึง อำเภอทับสแกนะครับ ก็แวะปั๊มปตทนะครับ เพื่อที่จะเข้าห้องน้ำกันนะครับ พักรถพักคนกันนะครับ อยู่ที่ปตททับสแกนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตีหนึ่งยี่สิบนาทีนะครับ เราก็เข้าเขตจังหวัดชุมพรแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบหกนาทีนะครับ เราก็ถึงจังหวัดชุมพรนะครับ แวะปั๊มปตทนะครับ พักรถพักคนนะครับ เพื่อลูกค้าได้เข้าห้องน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปแวะที่ สุราษฎร์อีกรอบหนึ่งนะครับ เติมน้ำมันเต็มถังจากวังน้อยนะครับ ตอนนี้ถึงจังหวัดชุมพรนะครับ น้ำมันก็ ยังเหลือเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตีสี่นะครับ เราก็เดินทางถึงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็แวะพักรถพักคนนะครับ เข้าห้องน้ำกัน เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็เดินทางต่อนะครับ หกโมงเช้านะครับ กันที่ปั๊มปตทเขานิพันธ์นะครับ ก็ยังอีกไม่ไกลแล้วครับ ก็จะถึงจังหวัดตรังแล้วครับ ที่นี่ก็ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ อากาศกำลังดีนะครับ ไม่หนาว ตอนนี้นะครับก็เริ่มฟ้าสางแล้วนะครับ ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อีกไม่นานก็จะถึงอำเภอทุ่งสงนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ จังหวัดตรังนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงเช้านะครับ เราก็เดินทางถึงจังหวัดตรังโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็แวะเติมน้ำมันกันนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าน้ำมัน เติมไปเท่าไหร่นะครับ ที่เติมเต็มมาจาก วังน้อยนะครับ มาถึงตรังเราจะเติมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ในตอนนี้กำลังเติมอยู่ครับ โอเคไหมครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ การเดินทางระยะยาวของเรานะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ จากเพชรบูรณ์สู่จังหวัดตรังนะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ